มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุฝนกระหน่ำ แรงลมซัดต้นไม้ เสาไฟฟ้าหักโค่น วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงราย ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถบรรเทาสาธารณภัย และอุปกรณ์ เข้าทำการตัดต้นไม้กิ่งไม้ และทำการรื้อถอนเสาไฟฟ้าจากท้องถนนและบ้านเรือนของชาวบ้านจำนวนร่วม 10 ชุมชนนะคะ ภายหลังจากเกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอย่างหนักตลอดทั้งคืน ส่งผลทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่และขนาดเล็กที่ปลูกริมถนน ถูกกระแสลมพัดจนล้มระเนระนาด ขวางถนนทำให้ยานพาหนะไม่สามารถสัญจรไปมาได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าตามถนนหลักและในซอยภายในชุมชนเขตเทศบาลนครเชียงรายจำนวนหลายสิบต้น ถูกกระแสลมพัดทำให้หักโค่นใส่บ้านเรือนของประชาชน และล้มขวางถนนบางส่วนทำให้ไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมง ล่าสุดทางด้านนายพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้สำนักงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเชียงราย และอำเภอทั้ง 18 อำเภอเร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ